กระทรวงอววันนี้ฮะ เปิดตัวแพลตฟอร์มข้อมูลกลางทางการแพทย์ ใช้ เอ ไอ เป็นตัวคัดกรองและวินิจฉัยนะ โรคให้รวดเร็วขึ้น แล้วก็รัฐมนตรีศุภมาสอิศรภักดีฮะ เชิญชวนนะหน่วยงานต่างๆนะเข้าร่วมแชร์เชื่อมใช้ภาพทางการแพทย์สองล้านสองแสนภาพ ครอบคลุมแปดกลุ่มโรคที่สำคัญทั้งโรคทรวงอกมะเร็งเต้านมโรคตาโรคในช่องท้องโรคผิวหนังโรคหลอดเลือดสมองโรคกระดูกพรุนนะ รัฐมนตรีอวคุณศุภมาสเนี่ย เปิดเผยว่าโครงการนี้ นะเป็นโครงการสำคัญก็คือแพลตฟอร์มข้อมูลกลางทางการแพทย์ Medical เอ ไอ Data Platform นะเป็นตัวช่วยคัดกรองและวินิจฉัยโรคได้รวดเร็วขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะรวมเอาข้อมูลภาพทางการแพทย์ นะ สองจุดสอง ล้านภาพ
ค่ะ
เข้ามา เพื่อช่วยให้นักวิจัยและแพทย์สามารถที่จะใช้ฐานข้อมูลนี้ นะต่อยอดไป ทั้งเรื่องของการศึกษาทั้งเรื่องของการรักษาการวินิจฉัยแม่นยำขึ้น นะ ศาสตราจารย์ดรชูเกียรติเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ ว่าแพลตฟอร์มข้อมูลกลางทางการแพทย์เนี่ย เป็นเทคโนโลยีสนับสนุนกระบวนการ เอ ไอ ของแพทย์ของประเทศให้มีประสิทธิภาพครบวงจร นะแล้วครอบคลุมสามอย่าง บริหารจัดการข้อมูลคือ Data Management พัฒนาฝึกสอน เอ ไอ นะผ่านแพลตฟอร์ม แล้วก็ที่สำคัญก็คือการบริการ เอ ไอ นะเอามาใช้ประโยชน์ในการบริการทางสุขภาพ แพลตฟอร์มนี้รวมเอาแพทย์เอาข้อมูลทางการแพทย์มา สองจุดสอง ล้านภาพ แปด กลุ่มโรคสำคัญขยายโอกาสในการเข้าถึงบริการสุขภาพที่แม่นยำ
ค่ะ
นะตอนนี้มีอยู่ หก หน่วยงานเข้าร่วมก็เชิญชวนอีกหลายหน่วยงานเข้ามาร่วม
อืม ค่ะ
จะได้มีข้อมูลฐานข้อมูลเยอะขึ้นนะ
เออ ๆ
ก็จะทำให้การรักษาทางการแพทย์นะรวมไปถึงการเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อันนี้ดีมาก เอาปัญญาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้นะคะ
อืม